เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผมเรากลับมาต่อกันกับซีรีส์การฟาร์มเจ้า Shining Ball หรือว่าการรับเหรียญตานะครับคุณผู้ชมฮะเรายังคงอยู่กับ map อีเวนต์LuoBu Costume Party กันอีกเช่นเคยนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปฟาร์ม map ไหนดีฮะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไปรับเหรียญตาใน map Falling Color Block ก็แล้วกันนะครับ map นี้นะครับคุณผู้ชมก็กดจอยเข้าไปใน map ได้เลยนะครับ เอาเลยครับผมพอเรากดจอยเข้ามาใน map แล้วนะครับคุณผู้ชมฮะรอผู้เล่นก่อนนิดนึงนะครับผมนะสี่ทับแปดแล้วนะครับคือมันเป็นมินิเกมนะฮะสำหรับ map นี้นะครับก็ต้องรอให้คนครบก่อนนะครับผมภารกิจของเราภายใน map นี้นะครับเราต้องรวบรวมเจ้าฟักทองตรงนี้คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะให้ได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยอันนะครับก็ไม่ได้ยากเลยนะฮะพอเริ่มมินิเกมแล้วเนี่ยก็คอยเก็บไปนะครับผมจนกว่าจะครบหนึ่งร้อยอันนะครับพอเก็บครบเสร็จแล้วเราก็จะได้รับเหรียญตามานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะฮะสำหรับวิธีการเก็บนะครับ โอเคครับผมเริ่มเก็บเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมฮะนี่เห็นปะฟักทองเพียบเลยฮะคุณผู้ชมก็เก็บไปฮะไม่ต้องกลัวตายนะครับผมตายก็เริ่มใหม่นะฮะไม่ต้องสนใจนะฮะเราเน้นที่ฟักทองอย่างเดียวนะครับ เก้าเก้าหนึ่งร้อยครบแล้วนี่ครับผมคุณผู้ชมฮะเราก็จะได้รับแบทมาแบบนี้นะครับผมทีนี้ก็ให้เราย้อนกลับเข้าไปดูในแมปเหลาปูของเราอีกครั้งหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะ นี่เราก็จะได้รับมาแล้วครับผมหนึ่งร้อย Shining Ball นะครับคุณผู้ชมฮะโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับ